มาแล้วมาแล้วใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนดินแล้วจ้า ปีที่แล้วเปลี่ยนไปรอบนึงไม่ได้เปลี่ยนนะคะเติมปีที่แล้ว แล้วก็เนี่ย พอมันขึ้นแบบ ใหญ่แล้วก็ไม่อยากตัดมันน่ะแต่ก็ต้องตัดนะคะเพราะว่ากระถางมันแค่นี้จ้ะ กระถางไม่ได้ใหญ่อะไร ก็เลยต้องตัดเดี๋ยวนะอาจจะตัดอาจจะแยกรากแล้วก็แบ่งต้นไปให้คนอื่นนะคะพี่วันแน่ๆก็คงอยากได้ไว้ต้นหนึ่งนะ นี่นะ อันนี้ก็สมบูรณ์นะคะ ดูงามอะ สมบูรณ์นะคะต้นนี้ คือสงสัยนุ่นรดน้ำซาวข้าวนะคะเวลานุ่นซาวข้าว น้ำข้าวนุ่นก็เอามาเทใส่แต่ก็ไม่ได้บ่อยอะไรแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นุ่นลองดูนะคะก็เนี่ยค่ะผุดขึ้นมาเป็นต้นใหญ่สมบูรณ์ปกติมันจะทิ่มหน่อเล็กๆนะคะก็นานกว่าจะโตนุ่นก็เด็ดทิ้งมั่งอะไรทิ้งมั่ง แต่สองหน่อเนี้ยอยู่ดีเขาทิ่มขึ้นแล้วก็เขาก็ เนี่ยค่ะอวบ ออกต้นออกมาแบบ ได้สมบูรณ์นะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะ ตัดเขาอะไรเขานะแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องทำนะเดี๋ยวนุ่นจะหาเวลาเดี๋ยวดูเสาร์อาทิตย์หน้าถ้าไม่มีงานอะไรเผลอๆนุ่นก็จะเปลี่ยนดินนะคะถ้าไม่เปลี่ยนก็เติมแต่สงสัยต้องแบบรื้อใหม่หมดเลยค่ะเพราะว่า จะได้ดึงรากเข้ามาแล้วก็ ปั้นใส่กระถางเป็นต้นใหม่ฝากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวนุ่นจะลงเฟซว่าถ้าใครต้องการก็แค่แวะเข้ามาเอาแค่นั้นนะคะ เนี่ยจ้ะ ใครจะเป็นใจร้ายตัดทิ้งลงดู นะแต่ถ้าเราปลูกเพื่อความสวยงามไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเนี่ยดู กับต้นใหญ่เขามันก็โอเคนะคะเขาก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้ค่ะเพราะว่าเขาโตตามกระถางนะ มันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่ดู ทำให้รู้สึกว่า ตรงกระถางอ่ะมันไม่ว่างแล้วก็มันก็ดูสวยดูเพลินไปอีกระดับหนึ่งนะแล้วก็นี่จ้ะโอ้ย ต้านแสง ต้องมาอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะนี่ อันนี้ต้นใหญ่หลายปีแล้วนะคะอย่าถามว่าออกหน่อออกอะไรหรือยัง ออกหัวปียังนะจ๊ะแล้วก็ นุ่นว่าด้วยความที่ว่าธาตุอาหารเขาไม่ถึงแล้วก็ ปริมาณดินไม่เพียงพอนะคะนุ่นก็คิดว่าเขาคงไม่มีให้หรอก ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะแล้วก็ กลัวเขาตายด้วยไม่อยากจะใส่อะไรมากนี่แค่ใส่น้ำซาวข้าวธรรมดานะเดี๋ยวจะลองใส่ อะไรเนี่ยที่เขาให้ ปุ๋ยสำหรับ มันฝรั่งดูปุ๋ยสำหรับมันฝรั่งมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวนุ่นจะลองใส่สักฝาหนึ่งดูนะคะ ดูว่าผลตอบรับเขามาเขาเป็นยังไงนะ สวยเลยค่ะอลังการงานสร้าง <laughs> ช่อนี้บิดเบือน เนี่ยจ้ะ งามเลยค่ะ วันนี้เอาต้นกล้วยมาฝากเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ของใครมีต้นไม้สวยๆ หรือมีอะไรแนะนำให้นุ่น ตัดยอดตัดอะไรยังไงก็แท็กมาได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกเหตุผลจ้า สวัสดีค่ะ ฝากคลิปไว้ด้วยเด้อ สวัสดีจ้า